ใจ๊พืชสมุนไพร ลดสารเคมี ชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุ มก.เจียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ตั้งสมานสามัคคี
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด -19 โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
อยู่อย่างพอ เพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปากองค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการ 6:00 นแผ่ว 7:00 นเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า เช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณขนองอินตะปาคูลนะเจ้าก็เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.
สาขาเทินจังหวัดลำปางก็อยู่เลขที่ 1/4 หมู่ 8 ตำบลแม่ทอด อำเภอเทินจังหวัดลำปางเจ้าเป็นลูกค้าธกส.มาเมินละนะเจ้าทำเรื่องของการเกษตรหลายๆอย่างโดยรายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปอู้คุยกับเปิ้นกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ฮับหน้าที่ดำเนินรายการไปพบกับคุณขนองอินตปากูลกันก่อนสวัสดีเจ้าคุณขนองเจ้า
ครับสวัสดีครับ
เจ้าคุณขนองเนาะเจ้าเขาเป็นลูกค้าธกส.สาขาเทินที่จังหวัดลำปางมาเมินแล้วค่ะเจ้า
ครับได้หลายปีแล้วครับ
เจ้าหลายปีแล้วเนาะ ตอนนี้หันว่าทำเกษตรหลายๆอย่างตัวกะเจ้าพอจะเล่าให้เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาได้ทราบกันสักหน่อยแล้วเจ้าหันว่าปลูกพริกโดยโกโก้โดยแล้วก็พืชหลายๆชนิดโดยอันเล่าให้ฟังสักหน่อยแล้วเจ้าเริ่มจากการปลูกพริกก่อนก็ได้เจ้า
ครับมาในส่วนของพริกนะครับก็เริ่มปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็รวมกลุ่มกัน ในหมู่บ้านนะครับรวมกลุ่มกันหลายๆคน มาทำนะครับ ส่วนมากจะตลาดก็จะเป็น ตาม หมู่บ้านตามตลาดเป็น มาข้างนอกในตัวอำเภอ นะครับ ที่ทำนะครับก็จะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงผสมผสานกันไปกัน เจอกันไปพอสิ้นฤดูทำนา มาปลูกหอมปลูกกระเทียมเนี่ยนะครับ
ตังปู้นี่น้ำดีค่ะเจ้าทำเลดีเนาะเจ้า
พอดีมันในที่ในส่วนผมนี่มันจะติดน้ำวังนะครับเนาะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะมี พลังไฟฟ้านะครับ มูล ติดในจุด ที่ทำในส่วนของผม
ตอนนี้ดูแลพื้นที่กี่ให้เจ้า <laughs> ทำหลายๆอย่างนี่เจ้าคุณขนองเจ้า
แปลงนะครับเนาะถ้ารวมกันแล้วก็อยู่ ประมาณ 7-8 ไร่นะครับ
อ๋อเจ้า ก็นักพอสมควรเนาะใช้แรงงานเฉพาะในครอบครัวก็ว่ามีคนช่วยอยู่ห้องเจ้า
ครับ มันจะใช้แรงงานในครอบครัวตัวเองนะครับเนาะแล้วก็ เอาลงแรงกันตัวเองนะครับเนาะ ครับ
อ๋อเจ้า
ห้องนะครับ
ตอนนี้อันหันว่าปลูกพริกอีเนาะหันทางธกสมันว่าเก่งเรื่องการปลูกพริกโดย เล่าให้ฟังสักหน่อยเราเป็นพริกประเภทไหนที่เราปลูกกันนะเจ้า
ส่วนมากนี่จะเป็นของที่ หนึ่งส่วนพันธุ์ผสมนะครับเป็นพวกของซุปเปอร์แล้วก็ของอัมพวานะครับ แล้วก็จะผสมในส่วนของ อย่างบะเขืออย่างพวกนี้ตัวนะครับที่เราจะ เสริมไปนะครับเราได้เสริมมาหน่อยนึงครับ
เป็นบะเขืออย่างเจ้าบะเขือ พลอย
มันจะเป็นยานะครับแล้วก็มะเขือยาวนะครับ
เป็นในห้องตลาดเรา เน้นที่กลุ่มไหนเจ้าตึงพริกตึงบะเขือเนี่ย
ส่วนมากจะ มันเป็นอาชีพ เสริมนะครับเนาะ ส่วนที่ทำนะครับส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านนะครับในอำเภอที่เราไปส่งนะครับว่าจะมี
อืม
พ่อค้าที่เขามาสั่งจาก ต่างอำเภออย่างนี้แบบก็มีอยู่ครับแต่ส่วนมากมันจะน้อยนะครับ
อืม
นะครับ
เจ้า เจ้า
พอเก็บ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆแบบ
ก็ปลูกหลายๆอย่างตัวเองเนาะเจ้าแล้วก็โกโก้นี่หันว่าปลูกตัวเป็นใดเจ้ามันเป็นใดถึงสนใจการปลูกโกโก้เจ้า
ตอนนี้ผมได้ ไปหันนะครับเนาะ ในส่วนของบริษัทโกโก้ไทยที่เป็นมาสนับสนุนนะครับ เข้ามาในตอนประชุมเป็นเสนอในตอนประชุม เดือนนะครับ ที่อำเภอผมก็เลยสนใจเลยสักวันหมู่ที่ว่าสนใจนะครับในบ้านนะครับ เข้าไปร่วมปลูก มันการดีนะครับเพราะว่ามันเป็น เกษตรพันธสัญญานะครับมีสัญญาต่อกันราคาผมก็คิดว่า ราชการรับซื้อนะครับมันก็คิดว่าน่าจะพอไปได้ครับดีกว่าไปปลูกแล้วมันมีตลาดก็มีอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ลงทุนปลูกไปแล้วค่ะเจ้าต้องเป็นอย่างใดพ่องพันธสัญญาที่เปิ้นให้เฮามีก้ามีเจื้อพันธุ์มีอย่างพ่องเจ้าที่เปิ้นสนับสนุนเฮาหรือว่าต้องซื้อปัจจัยเองก็เจ้า
ในส่วนของ โอ้นะครับที่ผมลงทุน1 ไร่นะครับที่เป็นอื้อมานะครับเนาะ1 ไร่ เงินทุนนะมันจะเป็น 8,250 บาทนะมีต้นโกโก้นี่ประมาณ100 ต้นนะครับแล้วก็ ปุ๋ย3 อย่างครับปุ๋ยเป็นปุ๋ยลุงล็อก3 อย่างแล้วก็มี ฮอร์โมนมีปุ๋ยเรื่อง ครับเรื่องเยอะแตกเยอะ รวมในนั้นนะครับ100 ต้นแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนสักขวดนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ที่มาลงทุนนะครับ ใครที่อยากจะทำนะครับอยากจะลงทุนก็สามารถที่จะไปกู้กับธกส.ได้ทุกสาขานะครับที่ว่า อยู่ที่เป็น ในส่วนของที่จะทำโกโก้ ที่บริษัทของโกโก้นี่จะทำพันธสัญญากับ ร่วมกับบริษัทนี้นะครับในการเงินทุน ใครที่ว่าจะมีนะครับ
เจ้า เปิ้นมีความร่วมมือกันเองอะเจ้า เราสามารถไปกู้ยืมเงินของธกสได้กู้สาขาเองเนาะ เจ้า
ครับในส่วนของ โกโก้นี่เลยครับโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อเจ้า แล้วกี่ปีเราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วให้เปิ้นนะเจ้าเปิ้นจะรับซื้ออย่างใดเจ้า
ในส่วนของผลผลิตนี่ เริ่มเก็บนี่นะเป็นประมาณ1 ปี1 เดือน 8 เดือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ว่าเพื่อจะมารับซื้อคือเพราะว่าเอาปลูกนักนะครับนะผลผลิตมันนัก อย่างเราลงกลุ่มกันหลายๆคนนะครับ ถ้าผลผลิต มันเป็นพอลำเนี่ยมันพอมารับซื้อนะครับนะพอมารับเอากับบริษัทจะมีรถมารับครับ ถ้าสมมติครับน้อย เราสามารถที่จะ ชั่งนะครับแล้ว ส่งไลน์ส่งอย่างครับบริษัทนะครับเนาะแล้วเราจะเอาเฉพาะเม็ดนะครับส่ง เคอรี่หรือส่ง ไอเนี้ยยังบริษัท นะครับซึ่งจะ จ่ายเงินสด ครับ
เจ้า
ส่งของอย่างนี้ครับ
เหมือนกับว่าเป็นพันธสัญญาเนาะเราก็
ครับ
ผลิตแล้วก็อันปัจจัยกล้าผัดต่างๆเนาะการเรื่ององค์ความรู้อะไรอย่างต่างๆนี่เปิ้นฮื้อตัวเองเนาะเจ้าเนาะ ว่า
ครับ ในส่วนนี้มันเป็นหัวหน้านะครับที่คอยดูแลอยู่ครับ คอยดูแลเราต อาการ ปลูกการปลูกอย่างไรการดูแลอย่างไรครับเป็นจะมา จะเข้ามาดูแปลงครับ
อันนี้คุณขนองเคยปลูกมาก่อนก็โกโก้เนี่ยเจ้ากำลังเป็นพืชใหม่ก็ว่าจะได้เนาะ
อันนี้ผมจะนำเรียนแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสที่ว่าจะได้เข้าไปทำนะครับนะ
<laughs> เจ้า ก็ลองดูเองเนาะเจ้าตอนนี้กำลังหันว่ากำลังปลูกไปเอกเจ้า
ครับกำลังปลูกไปได้ประมาณ1 เดือนครับเดือนกว่านะครับนะตอนนี้กำลังแตกยอดไปเป็นยังไงนะครับ
เจ้า ลงทุนไป หลายให้เจ้าคราวนี้
ตอนนี้ทด1 ไร่ครับ
อ๋อทดลองอยู่1 ไร่เจ้า100 ต้นเนี่ยนะเจ้าเนาะ อ่าฮะเจ้าก้อยเป็นก้อยไปเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ เป็นแหมทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรเฮานะเจ้าในการทำการเกษตรที่มีความหลากหลายหน่อยเนาะนอกจากปลูกพริกปลูกบะเขือ โกโก้แล้วนานี่เนี่ยพ่องก็เจ้าข้าวเอาไว้กินก็ว่าเอาไว้ขาย
ข้าวนี่ทำครับ แต่ทุกปีนะครับ
เจ้า
พืชละ ปีครับ จะทำกินนะครับถ้าแต่เขาก็ได้นักเขาก็ขายไปครับ
อ๋อเจ้า เป็นข้าวนึ่งข้าวเจ้าที่เราปลูกนี่เจ้า
เป็นผม ในส่วนของผมจะปลูกทั้งต้นนึ่งแล้วก็ข้าวเจ้านะครับเอาไว้กินไว้ขายนะครับ
เจ้า เนาะอย่างน้อยก็ต้องมีข้าวกินแล้วเนาะ <laughs> ที่เราทำการเกษตรนะเจ้าแล้วก็อันในน้ำในบ่อในนี่เรามีการขุดสระเกี่ยมอย่างไว้พ่องก่อนเจ้า
ในส่วนของบ่อที่ผมทำไว้หมดแล้วนะครับเนาะบ่อที่ว่าเอาไว้เลี้ยงปลานะครับไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง ในบ่อนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ทำเป็น ที่ข้าวไก่เลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้า อ๋อเหมือนกับ <laughs> พยายามทำเกษตรผสมผสานเลยเนาะหลากหลายอย่างในพื้นที่ตรงนั้นเนาะเหมือนกับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ฮะที่มันมีอย่างเนาะแหล่งน้ำมีนาข้าวพืชผักไม้ผลมีที่อยู่อาศัยอาจจะเลี้ยงสัตว์อย่างเอี้ยตัวเองเนาะประมงปศุสัตว์เจ้า
มันจะทำให้มันหลากหลาย
อ๋อเจ้า อันนี้เหมือนกับเราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9มาประยุกต์ใช้เลย อันนี้คุณขนองได้คิดในเรื่องนี้ตัวกับเจ้าตอนทำเกษตรตอนนั้นเจ้า
ครับก็เป็นแนวทางของในหลวง ที่เป็น ให้ความรู้ให้กับเกษตรกรบ้านเรานะ
เจ้า
เดียวครับผมพยายามที่จะทำหลายๆอย่างมัน ก็ไปได้นะครับ
อืม
ครับ
เจ้าตอนนี้อย่างปลา กุ้งหอยหมูนี่เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเอ๊ะมันก็เจ้าให้มันอยู่ด้วยกัน
ยังเป็นธรรมชาติเป็นบ่อธรรมชาตินะครับอยากได้กินกินใช่ไหมอยากกินปลาก็ได้กินปลา
อ๋อ
อยากกินกุ้งก็เราก็ไปทำที่บัก นะครับกินหอยครับเป็นไง
เจ้าอ๋อมีตึงกุ้งตึงหอยตึงปลาในแหล่งน้ำตรงนั้นเองเนาะเจ้า อย่างน้อยก็เอาไว้เก็บน้ำใช้ตอนหน้าแล้งไงเนาะ
ได้นำในบ่อนั้นหด ต้นไม้ต้นเฮาเตยนะครับ
<laughs> อืมเจ้านอกจากโกโก้แล้วไม้ผลมีอย่างแท่มกับเจ้าคุณขนองเจ้า
ไม้ผลส่วนแรกใน ที่จะลงไปก็คือเป็นโกโก้นะครับว่าโกโก้แล้วก็มันจะมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับเอาจะลงเพื่อ กรอบสระไว้นะครับ ปลูกรอบกรอบสระไว้นะครับ
อันนี้เก็บเริ่มเก็บผลผลิตหรือยังเจ้ามะพร้าวน้ำหอมนี่
มะพร้าวน้ำหอมนี่ลงไปได้ประมาณปีกว่า2 ปีนะครับ
อ๋อเจ้า เป็นเกษตรกรที่กำลังเริ่มเนาะมาทำเจ้า
ครับผม
อันนี้เป็นคนรุ่นใหม่กับเจ้าที่หันมาทำการเกษตรนี่ก็ว่า สืบทอดมาจากรุ่นป้อละ
บ้านนะครับ ตอนที่มาอยู่บ้านเนี่ยผมจะไปรับเหมาอยู่ ต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะออกหมดไปได้
อ๋อ เจ้า
รู้สึกเบื่อครับก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้าน
<laughs> โอ้ใจชีวิตอยู่ในเมืองกรุงมาเมินแล้วเนาะ <laughs> เจ้าไปได้ปิกมาบ้านเมินแล้วก็เจ้าลำปางนี่
อยู่ลำปางนี่ได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ
อ๋อปิกมาได้ก่อนโควิด-19เนาะเจ้าเนาะ เจ้าตอนนั้นใกล้ทางกรุงเทพแล้วเนาะปิกมาเป็นในพอมาเริ่มปรับการเกษตรใหม่นี่ เริ่มจากการวางแผนทำการเกษตรเอาหลายๆอย่างนี่เลยก็เจ้าก็ว่าเริ่มกับน้อยกับน้อยจากอะไรอย่างก่อน
ผมเรียนว่า ส่วนมากนี่จะ ยังมาแรกๆนะครับนะอย่าต้องปลูกข้าวไว้กินนะครับนะ
เจ้า
แบบข้าวไว้กินแล้ว
เจ้า
เป็นที่ผมเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ
พอได้อยู่นี่นะครับ มันก็ยังดีกว่าที่ไปเครียดอยู่ในเมืองกรุงนะ
อ๋อเนาะ <laughs> กรุงเทพมันต้องสู้เนาะมันถึงต้องฟังกู้อย่างเลยเนาะอะหยังก็ได้จกสตางค์ซื้อหมดเนาะเจ้า
อยู่
อ่าฮะ
การมาได้เข้ามาได้แล้วครับนะ
อ่าฮะเจ้า ตอนนี้มีข้าวกินละมีกุ้งหอยปูปลา อยู่ในสระในบ่อเนาะให้กินก็ไปตกเอาจอมเอาเอเนาะ เนี่ยนาตัวเนาะเข้าไว้กินกุ้งหอยปูปลาไม้ผลมีละนะเจ้าแล้วพืชผักนอกจากมีพริกมีบะเขือแล้ว หมู่อย่างอื่นเหรอเจ้าทำเกษตรอย่างอื่นแฮมก็เจ้าพืชผัก
ก็จะมีเสริมไปเรื่อยๆนะบางเทื่อก็ปลูกถั่วปลูก แตงนะปลูกหอมปลูกยังเขาไปกินนะครับไปฝากครับ
อ๋อ เจ้าพริกหอมเตรียมอย่างนี้เนาะหอมบัว เจ้าบะทั่ว อืมเจ้า
พอเป็น ข้าวผัดกันครับทำก็กิน
เจ้าเหมือนกับว่าเราเริ่มปิกมาใช้ชีวิตเหมือนสมัยรุ่นป้าอุ้ยแม่มอนกันแล้วเนาะ หลังจากไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเมืองกรุงมาไอ้เนาะเจ้า
ครับผม
เจ้าเป็นในพ่องรู้สึกว่าหลังจากปิกมาแล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นก็ทำการเกษตรที่หลากหลายแล้วเอ่ะเจ้า
ถามว่าชีวิตมันดีขึ้นมัน อู้ถึงว่ามัน ตลาดอย่างพวกนี้มันแต่เรามันของภาพเรานะครับ
เจ้า
คือมัน พอกินนะครับไปอยู่ไป
อือฮึ
นะครับ
เจ้า อย่างน้อยกุ้งกินเนาะเหลือก็เอาไว้ขายเนาะ
อย่างว่ามันมีความสุขอยู่ในบ้านนะครับนะแต่มัน
เจ้า <laughs> อือฮึจ้ะ
เครียดครับ
อ๋อ มีความสุขดีเนาะบ่ต้องเครียดล้ำไปเนาะเนาะ ถ้าหากว่าเกษตรกรอื่นเปิ้นยังบ่ได้หันความสำคัญเรื่องของการทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนาะทำการประมงทำอะไรอย่างหลากหลายอย่างเอาไว้กินเนี่ย อยากจะฝากให้เปิ้นได้ข้อคิดจะใดในการปิกมาใช้ชีวิตกับการเกษตรเนี่ยเจ้า
ท่านจะ เกษตรนะครับบ้านเฮานะว่าจะทำจริงๆจังๆนะครับนะอยากจะหนีจากเมืองกรุง แล้วมาอยู่ที่บ้านเฮานะครับ ถ้าก็จะมาตั้งหน้าตั้งแต่หักเลยเนี่ย ผมจะคิดว่ามันลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าการตลาดการทำอะไรอย่างไรอย่างเนี้ยมันก็จะรู้แบบที่เขานะครับว่า มันลำบากอยู่ถ้ามันคิดประจำนะครับแต่ ควรที่จะ แต่ต้องศึกษาอย่างให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาตั้งใจมาเกษตรบ้านอย่างนี้นะครับเพราะว่าบ้านนอกเขาก็ให้กันปลูก รายได้มันค่อยแน่นอนนะครับ
เจ้าแต่ว่าเราก็ก้อยวางแผนไว้เนาะทำการเกษตรก้อยเป็นก้อยไปเนาะอย่างน้อยเราก็มีข้าวกินเนาะ <laughs> มีอาหารการกินเนาะเจ้าแต่ว่าก็
แบบนี้
เลี้ยงตัวเก่าได้
ก็คือ มีพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้เรานะครับ
อืมเจ้า ได้พอก่อยพ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะ
ครับ
<laughs> อย่างน้อยก็มีความสุขในครอบครัวเฮาเนาะ ก็อย่างน้อยมีข้าวกินมีที่อยู่อาศัยเฮาก็มีความสุขแล้วเนาะ ก็เพิ่งตัวเก่าได้นะจ๊ะตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9และในส่วนของธกสนี่เราชาวเปิ้นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงจะได้เฮาเพิ่มเติมเจ้าคุณขนองอินตปากุลเจ้า
ในส่วนของธกสนี่ก็คือ เอากันหน้าที่เราขาดทุนนะครับนะ ครับที่เราจะไป เข้าไปปรึกษาเป็นจะมีแนวทางนะครับเนาะมีให้คำปรึกษาในเรื่องของการขาดทุนกันอย่างนะครับ ที่ว่าช่วยได้ ในการมัน
เจ้า อย่างน้อยก็ธกสเป็นที่พึ่งเฮาเนาะมาลงตืนทำหั่นทำนี่ เฮาได้สตางค์เฮาก็เอาไปใช้เปิ้นเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ครับผม
ค่ะอย่างน้อยเฮาก็มีที่เปิ้งละเป็น ที่เปิ้งของเกษตรกรนะเจ้าธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรถ้าเอามาลงทุนทำการเกษตรที่มันหลากหลาย มองตลาดในชุมชนเฮาเนาะอย่างน้อยเอาไว้กินแล้วก็ตลาดในชุมชนเฮาแล้วก็เฮาก็ค่อยขยับขยายกันไปเฮาก็มีการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะเจ้า สามารถจะติดต่อคุณขนองอินตปากูลนะเจ้าลูกค้าธกสสาขาเถินจังหวัดลำปางอยู่เลขที่ 1/4 หมู่ 8 ตำบลแม่ทอดอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะเจ้ากับการทำเกษตรที่มีความหลากหลายปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ประมงแล้วก็ตอนนี้ทำเรื่องของโกโก้ตัวเองนะเจ้ากำลังมีการทดลองทำเนาะก็ขอให้สำเร็จโดยกันแล้วกันมีตลาดรองรับนะเจ้าเบอร์โทรศัพท์คุณขนองสักหน่อยเจ้าช่วงท้าย
084730951ครับ
เจ้าแหมกำนึ่งเจ้า
0847309518ครับ
เจ้า 0847309518 นะเจ้าทำการเกษตรรองรับเนาะการกลับมาจากการไปยากการที่กรุงเทพมันเครียดเนาะพลิกมาอยู่บ้านทำการเกษตรอย่างน้อยมีข้าวกินมีพืชผักมีที่อยู่อาศัยแล้วก็เลี้ยงสัตว์ทำประมงตัวเนาะก็เป็นแหมตังเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรเฮาที่อยู่กับครอบครัวอยู่ในชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะเจ้าโอกาสหน้าเฮาปิกมาพบกันแถมนะเจ้าคุณขนองอินตาบากูลทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกลูกค้าธกส.อำเภอเถินจังหวัดลำปางโอกาสหน้าปากันแถมยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณขนองอินตาปากูลเจ้า
ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้ทุกวันจันทร์และวันการ 6 โมงเกิงแผ่ว 7 โมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ